มหัศจรรย์เมืองศรีสะเกษ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เชิญค่ะ
อุ๋งอิงปลอมเนอะ ว่าพี่เอมมี่หัว
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่เด็กตารับรับปอบูดมสามเรียนจบก่อน ว้าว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  ไปไปไปเล็ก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  โอ้ยเบรกแตก
ตายตาย
เอาคอยลูกได้ไหม
เอาอย่างพี่น้องคือหุ่มทั้งแต่ละวันที่นี่
โอ้ตายตายตาย
ฮะ โอ้ยเพิ่นปลื้มกับลูกกับหลานบ้านกับของที่เนาะ
โอ้ยดัก
ขอโทษขออภัย ผู้ใดล่ะ
ผู้ใดเตะข่อยแล้วมั้งหัน
ผู้ใดล่ะ
โอ้ยอีสาม อีโอโรเอ้ย
อย่าว่าอย่าว่ามันอย่าว่ามัน
มีอย่างมันพูดพ่วงดาข่อยให้ลำบากเงา
ฮะ
อุ้ยพี่น้อง
ไอ้หยัง
ว่าแล้วคนคนพอถือเลขมันเป็นทั้งทีละ
เอา เอามือนี่บ่ถือเลขติ
จ้าขอบคุณค่ะ
คุณค่า ขอบคุณขอบคุณแล้วใกล้ๆขอบคุณแล้วใกล้ๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยต่อห้านี่แล้วติดถือใครหมดลูกคอย เอาขอเสียงคนที่ไม่ถูกหวยหน่อย
เออเหมือนสนามเลยบัดนี้
ปาดมา
ถามหาผู้ถือว่ามีบ่
มาบอกไปแต่เจ้ามือรวยแท้
เอาคือว่ามิตรเลข
เออ อันเลขเลขบ่ได้อันดอกเขาของซื้อเขาถือเอง
คือบ่ซื้อให้มันถือ
อันนี้
นะ
อันนี้ดาก เอาเจ้าบ่มีดากถือจะมาควงกระดากพ้นแต่
เออ
โอ้
เอาแม่
เย่กูก็มา เอามาขึ้นยากแต่บัดนี้
เออเอาเอาขึ้นมาดิอึ๊บนี่
หนีแล้วต่อง่ายนี่มาหาแต่อังคอยตลอดเจ้า เอามาเงิน
เออถามเอาแต่เงินนะ
ใส่นะ
กูเหลือต้นดาก สิมาคักเนาะ
เอาเอาเก็บไป ก่อนไป เห็นคักวะ มาเบิ้ง มาเบิ้งเออ
เออ
โอ้แสดงว่าหมอนี่เข้าใจวิธีใส่ดาบ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันเป็นจังที่ละประเทศไทย
เป็นยังไง
ไม่อันว่าได้สิออกเลขงามไหนกะบักอันจุ่มหมุนลูกอยู่เลขรวยๆอยู่หัน
เป็นหยัง
เพิ่นเตียนอยู่ได้เพิ่นสอนเขาอยู่
สอนนี่หยัง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เสี่ยงลูกบอลไปหมดเลย
เสียงไทยเสียงไทยเพราะเป็นเอาเสียงว่าเอาลี
อาเจ้าแล้วตัวมันซื้อข่อยบ่ออกแต่แสดงว่าเจ้าเสี่ยงต้น
เออ
โอ้ย
เนี่ย
มาหน่อยเถอะไปขอไปนอนก่อน
ไม่ พี่น้องท่านกำลังเข้ามา
จ้ามาเพิ่นเพิ่นไหลจังออกมาไหม
เขาก็เขาก็เล่นนะ ฮะ
เพิ่นไหลจังออกมาได้ปะ แต่ว่าก็หลายอยู่ดอกเนาะ
หลายเติบอยู่
เออหลายเติบอยู่เพิ่นหนึ่งแอบออกกว้างซื่อๆเอา
เออ
บัดนี้บอกไปทางคณะกรรมการด้วยจ้า
บอกว่าจังไหน
พอต้องเก็บระบาดปล่อยเพิ่นเข้ามาโอ้ยอย่าสวนกูไร
วัดสว่าเนี่ย
สวนอยู่ป่านยาไทยนี่ไหม
อืม
อีลงไปนี่อืมมันสิตายย้อนแล้วเดี๋ยวดิ
ตายย้อนหยังล่ะ
นั่นมันละ เนี่ยย้อนนั่นเนี่ยเห็นมั้นี่ ไปไปไปนั่งสวรรค์เดี๋ยวเนี่ยสิลงไปหา
<laughs> บอกกันนะสิ
บอกเพิ่นบ่ต้องขายบาท ปล่อยเพิ่นมาพี่โลด
ว่างานการกุศลในงานอชอเลยนี่
ปล่อยเพิ่นสิออกไปยังเก็บออกมาแล้วสี่ร้อยก็ได้ดิ แค่โลด
ศรีสะเกษนั่น
พี่น้องชาวศรีสะเกษต้อง
เมื่อนี้ขอบคุณท่านรองผู้ว่าการจังหวัดศรีสะเกษมาเป็นประธาน
ขอบคุณผัวขอบคุณผัวหนูน้ำ
ใส่ละผัวเจ้าเห็นยัง
ผู้ใหญ่บ้านสุริยา
ป้าได้ผัวผู้ใหญ่บ้านพอดี
โอ้ยได้พอเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นพ่อแม่บอกคำคนคอยในเฮียนติดวัด
เอาเฮ็ดที่วัดพร้อม
แมน
ป้าเป็นไม่ออกคำหลวงพ่อพร้อม
เอออยู่เฮียนคอยนั่นถวยกับจานนั่นอักเอกลักษณ์ผู้จักโลด
เป็นยัง คือสิหูจัก
เอามันมีโตบ่
ว่าแปลว่าหยัง
เอาบ่กับเวอร์นั่นดิเนาะ
ห่วย
คอยเถียงกับหลวงพ่อว่าสั่นตัว
ตัวให้หยัง
หลวงพ่อกับมาบ่วัด
เออ
เอามันชีวิตแต่ว่าวัดนั่นสิข่อยว่า
เออ
บ่เวอร์ข่อยว่า
มันกระตั้งตัวหนังสือเขียนนี่คันว่าวัดเนี่ยเพิ่นสิใส่สีอย่างหนึ่งเขียนนะ
สีแดงแดง
เออเป็นสีแดงแดง
ของหนูกับแดงด้วยกัน
แดงแบบไหน
แดงเข้มกว่าของวัด
อย่าไปตัวครับพนักงาน
เอา บอกม่วงผู้ใดเอาให้คอยนี่
เอาทางล่างเลย เอฟซี
โอ้ยหากินใส่คนไอ้คือกินเหลือเลยจะเอาให้เฮานี่ไหม
แฟนคลับ เอา หักแพงกับแบ่งปันกันไป
โอ้ยนิสัย
เออ
เฮ้ยเพื่อนละเข้าใจว่าหญิงจะออกมาแล้วตี ผู้ประกาศกับประกาศละอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง
เฮ้ยว่าเดี๋ยวพาดิ
ซุ่มไทยต้องละซึบลึบอยู่ มันออกมาเบิ่ง
โอ้ยยังหันกูเลยทองไม่ดักพี่ตะตุ้มเลย
โอ้ยมันมาเป็นตุ้ง
ไม่ยังกันอ่ะ
ไฟเสน่ห์ข่อยต้น
เน่กับเน่โพดโอ้ยใส่แน่สบู่สมุนไพรหญิงอ่อนน่ะนะ
อิงวันถูแล้วมันสีขาวติ
อืมจ้า
โอ้ยมันบ่ขาวดอกอันนี้มันดำทาวอนแล้ว
ดำแบบเขาฟ้า
ให้กราบกราบเขาไปนั่งในกุศลงความเบา
ไอ้มูกูไปบ่ได้เล่นบ่
ให้จ้างจักยี่สิบได้บ่
เออ
ขันเมาแล้วก็เมียนอน ว่า
ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว
นี่บ่ได้ให้เงินบ่ขอบคุณขอบคุณ มาสิมาจ้างหมอลำเด้
จากหมอลำ
จ้างคณะนี่แหละหัวหน้าโจมักหลาย
ครับ มากหลาย
มักพระเอกหลาย
มากพระเอก
จ้า
พระเอกเลย
พระเอกวัดนั่นแหละล่ะ
เอามักพระเอกวัด
เออ
เอาสาวน้อยเป็นแพงเซียวงานหยังครับ
สิเอาไปแจกเขาหาผัวเก่าบวชผัวใหม่
ถ้าคุณหาพ่อเก่าบวชพ่อไม่พร้อม
จ้า จ้า
อ่าได้มือไปครับ
บ่บ่ท่านได้มือค่ะหมอลำบางมือเลยค่ะ
ศรีสะเกษเหมามันแหละครับ
จะมาจ้างพวกจ้างพวกแต่บ้านกันนี่ เออ
เอาจังซี่มีวงสองอยู่
นี่อีก
เออสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับภายใต้การบริหารของ
มันสิมวนคือวงนี่บ่
เอากับผู้ใดบริหารมาเนี่ยเอา
พอจากโจ
เวทีเครื่องเสียงแบบนี้พี่น้องเคยเบิ่งบอลในสตอรี่ถ่ายลงมาแล้วตอนนี้เวทีนี่สุดยอดอลังการพอต่างกันเลย
ไปเห็นแล้วไปเห็นแล้ว
และก็รับศิลปินตั้งแต่อายุสิบหกปี
เงือดไหลหันตั้งหน้าให้เบิ่งบ่มักตอนหันตั้งหลังให้เบิ่งจะได้เอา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 มาให้เบิ่งมาต้องคุยพอ
เอาบักหลายมาลูกมามามา
เอารอๆได้เอาอายุสิบหกปีคือว่านั่นเด้อโอ้การไล่รับเป็นพระโพดเนี่ยก็
ไม่ยัง
เป็นแต่จ้างยุติคือว่าสิบหกปีนั่นเลย
มื่อนี้ถือตัวตัวซื้อเลขตัวไหน
เอาฝันอยู่ฝันว่านสร้างสี่กันครับเป็ด
ฝันว่า ตัวไหนบ่เนี่ย
ทางว่าทางว่าได้ไปซื้อฝันชิวๆเอามันออกแปดเจ็ดเจ็ดแปด
เออ นั่นล่ะ เออ
เออสร้างกับเจ็ดเป็ดกับแปด
นั่นล่ะคือกัน
แต่ว่าเอาพระเอกกันมาเท่าเถอะ
ซ้ำซื้อเลขกลับกันล่ะ
โอ้สิบหกหกสิบเอ็ดเนาะเอ๊ะมาเท่าเถอะ
ไหวเขาพิษเองเลยดิ
อย่าว่าเรา
เกิดโดนกับเท่าตัว
แล้วสมมุติว่าข้านี่ในน้ำเสือว่าขุนแผน
สวัสดีพี่น้องสวัสดี
โอ้เสียงดีวะ
พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้แสนเสียใจเขาว่าเมียไปมีสู่
ล่ำเรียงกูแตน
เออ
วันทองเอ้ยกูสิบูเพ่มั่งชีว่ามึงจะต้องหมุน สั่งมาสูนแท้มือนี้ชีว่าเจ้าสิบ่ยังโอ้ยนอ
โอ้เป็นแต่อยากนอนกับหมอลำขนาดนี้
เพลงไหน
บัดสิลงจะเลยโอ้ยงานงานหลายหมอลำเป็นแต่งานหลายเสียอยู่หรอกว่างานหลาย
เอาคือหูจักครับ
สุดจะได้มาเป็นตะบอสักจะเทียเถอะ
บ่มีเวลา
สมุน